ตอหม้อโฮปเวลล์ที่เรียงกันอยู่นี้นะครับสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แล้วเดิมเนี่ยจะทำเป็นโครงการรถไฟฟ้ายกระดับในกทมนะครับแต่ว่าสุดท้ายพอโครงการล้มเลิกไปเนี่ยค้างมาแบบนี้เราเห็นมานานกว่า สิบ ปีแล้วนะครับทีนี้พอล่าสุดเนี่ยจะมีการรื้อตอหม้อออกแล้วก็จะทำเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงชาวบ้านแถวนี้เนี่ยเขาทราบหรือยังว่าจะมีการรื้อออกและถ้าทราบแล้วเนี่ยเขาจะได้รับผลกระทบหรือเปล่าไปคุยกับเขากันครับ พ่อค้าแม่ค้าในตลาดหน้าวัดเสมียนนารีขายของอยู่ใต้โฮปเวลล์มานานถึง สิบสี่ ปี ส่วนใหญ่ยังไม่ทราบว่าจะมีการรื้อออกเพื่อทำรถไฟชานเมืองสายสีแดงของการรถไฟแห่งประเทศไทยระหว่างสถานีบางซื่อถึงรังสิตทำให้ต้องรื้อโฮปเวลล์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ต้นจาก ห้าร้อย ต้นที่ขวางเส้นทางการก่อสร้างออกซึ่งบริษัทอิตาเลียนไทยก็เริ่มรื้อถอนตั้งแต่ ยี่สิบ เมษายนแล้วและใช้เวลาทั้งหมด หก เดือนนับจากนี้ชาวบ้านบางส่วนก็เกรงว่าการรื้อถอนออกนั้นจะทำให้รถติดกว่าเดิมพอต้องปิดถนนจากสี่เลนเหลือเพียงสองเลน
หรือก็มีผลกระทบอะไรครับคือเหมือนการที่ผมจะเดินทางมาจะไป ขายของขายอะไรก็สายเส้นนี้ก็รถติดอยู่แล้วครับผม รถติดบ้างแล้วก็ไอ้ ทำให้เดินทางล่าช้ามาครับผมผมว่าโฮปเวลน่าจะพัฒนาของเก่าไปก่อนเอามาใช้ก่อนไม่ต้องเปลืองงบประมาณภาษีของประชาชน ก็น่าจะเห็นมาหลายปี
ต่างจากแม่ค้ารายนี้ที่อยากให้รื้อโฮปเวลล์ออกแล้วสร้างใหม่ให้ใช้งานได้จริง
ดูไม่ดีอะค่ะ <chuckles> อยากให้มาทำไวๆค่ะ ให้ความเจริญเข้ามา ค่ะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่ติดขัดค่ะ
สำรวจตลอดแนวการรื้อโฮปเวลล์พบว่ามีเพิงพักอยู่ สาม จุดแต่ก็ไม่มีใครอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นการขายของของกลุ่มผู้ค้าซะมากกว่าพวกเขาก็บอกเหมือนกันหมดเลยว่ายังไม่มีใครมาแจ้งอย่างเป็นทางการแต่ถ้าหากการรื้อโฮปเวลล์ออกจะกระทบกับการค้าขายก็อยากให้การรถไฟรีบมาแจ้งล่วงหน้าก่อน
ไม่ไม่ไม่มีการแจ้งเนอะแต่เราก็รู้จาก จากข่าวมั่งการที่เขามาทำมั่งว่าไปคุยคุยแบบ เจอคนที่จะทำว่าพี่ทำอะไรเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกจะทุบจะทำ อะไรลอยฟ้ารถไฟลอยฟ้าสีแดงอะไรน่ะเนาะ เขาก็จะบอกอย่างอย่างเงี้ย แต่คือยังไม่มีการแจ้งแจ้งจาก จากหน่วยงานใช่ใช่ก็ถ้าถ้ามีการเสียงดังหรือฝุ่นกระจายก็มันก็มีผลกระทบกับคนอยู่แถวนี้เนาะเพราะก็จะฝุ่นคนสูดดมอะไรไปก็ไม่บรรยากาศมันก็ไม่ดีใช่ป่ะเสียงดังคือการรบกวนเสียงเด็กนักเรียนอยู่แถวนี้ด้วยแล้ววัดด้วยมันก็สะเทือนกันหมดไง
ความเห็นหลากหลายจากผู้ที่อยู่ในแนวโฮปเวลล์เห็นได้ชัดเลยนะครับว่ายังไม่ทราบข้อมูลของโครงการในขณะที่การรื้อถอนยังดำเนินการต่อโดยผู้รับเหมานำเครื่องตัดคอนกรีตและเครนรับน้ำหนักเข้าพื้นที่ตัดส่วนคานที่อยู่บนสุดของเสาออกจากนั้นก็จะตัดเสาทั้งสองต้นให้เหลือเพียงตอระดับความสูงเท่าพื้นดินและนำส่วนที่ตัดออกลำเลียงไปแปรสภาพเป็นคอนกรีตสำเร็จรูปที่จังหวัดสระบุรีงบประมาณการขนย้ายส่วนนี้สูงถึงสองร้อยล้านบาทตามแผนโครงการรถไฟชานเมืองสายสีแดงบางซื่อรังสิตมีกำหนดแล้วเสร็จในอีกสี่ปีข้างหน้า รัฐชัยธรรมชัยถ่ายภาพ Pacharapapon พุ่มประพันธ์รายงาน